ไม่ถึง มันจะยากตอนปลายนะเพราะว่าทางอุ๊ย สวัสดีค่ะ นี่นะทุกคนวันนี้นะเราจะมาเล่น challenge กันนะคะทุกคนน้ำเหนือเป็นไรลุ้นเหรออยากได้เงิน <laughs> นี่นะทุกคนเรามีกระป๋องเรียงเรียงเรียงแบบนี้นะนี่เลยแล้วก็รางวัลของเรา100 บาทก็คือใครเป่าลูกปิงปองนะแล้วมาลงที่ถ้วยนี้นะต้องลงแล้วแบบว่านิ่งสนิทนะห้ามกระเด็นออกคนนั้นก็จะได้รางวัลไป100 บาทนะคะทุกคนและนี่สังเกตดูว่ากระป๋องเรามันจะแบบว่าตั้งแบบไม่ตรงนะเพราะว่าเมื่อกี้เขาลองเล่นกันแล้วตอนตั้งตรงๆอะคือเขาแบบมันง่ายมากเราก็เลยเพิ่มความยากแบบนี้ไปนะทุกคนอะมาลุ้นกันว่ารางวัลนี้จะเป็นของใครนะคะทุกคน ดีไซน์พร้อมแล้วเป่าได้ อะไรวะโอ้โหนี่นะคะทุกคนเมื่อกี้เกินความคาดหมายนะดีไซน์คนแรกรอบแรกได้ไปแล้วอ่ะนี่รางวัลอันนี้อันที่สองแล้วนะอ่ะมาลุ้นกันว่าใครจะได้อีกนะ เฮ้ยน้ำเหนือไม่ได้ เฮ้ยมีความยากตอนนี้กระป๋องเราตรงนะแต่ว่าเราให้มันห่างกันนะเพื่อ
เกือบ
<laughs> เกือบเพื่อให้มันยากขึ้น
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเกือบอีกนิดเดียว <laughs> ลุ้นกันใหญ่ลุ้นกันใหญ่ <laughs> ไม่ง่ายไม่ง่ายรอบนี้ไม่ง่าย เฮ้ยเด้งออก <laughs> แรงไป เฮ้ยไม่ถึง <laughs> เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
รอบแล้วนะ
น้ำเหนือสองรอบแล้ว
โอ้
น้ำเหนือสองรอบแล้วทุกคน
ผู้คุมกติกาอยู่
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเขาเริ่มแบบว่าเริ่มจะจับทางได้แล้วแต่ว่ายังกะความแรงผิดไปนิดนึง
รีบไปไหนวะ รีบไปไหน
เฮ้ยน้ำมนต์เขาตรงกันหมดแล้วเหลือตัวเอง ดีไซน์ได้ไปอีกแล้วโอ้200แล้วเนี่ยนะดีไซน์วันนี้อะเดี๋ยวจะให้อีก100นึงนะเดี๋ยวจะให้อีก100นึงนะถ้าดีไซน์ได้ก็คือแบบว่าเกมนี้ดีไซน์ได้คนเดียวเลยนะเพราะว่าเราให้รางวัล300แล้วอยู่ที่ใครจะทำได้ถูกไหมอะเดี๋ยวให้อีก100นึงตอนนี้เรามาเพิ่มระดับความยากตรงนี้กันก่อนนะทุกคน
แก้ยังไงดี กระป๋องกำลังคิดอยู่เนี่ย
โอ้โหทุกคนรอบที่2ดีไซน์ก็ได้ไปอีกแล้วนะและนี่รอบที่3นะทุกคนโอ้โหถ้ารอบนี้ดีไซน์ได้อีกนี่คือ300 บาทดีไซน์เหมาคนเดียวเลยนะ <laughs> โอ้ยยากอ่ะดูเราเพิ่มความยากดู
จะยากจริงหรือเปล่า
จะยากจริงหรือเปล่า
ลอง
รอบนี้ใครได้อ่ะพร้อมแล้วเป่า เย้ เฮ้ย เกือบ
เกือบตลอดอะหนูอะ
<laughs> อุ้ยอุ้ยอุ้ย มันจะยากตอนปลายนะ เพราะว่าทาง อุ้ยอุ้ย ดูว่าดีใจ <laughs> รอบนี้น้ำเหนือได้100 บาท เย้ โอ้โห
ขอบคุณ
น้ำมนต์น้ำมนต์พลาดอ่ะ โอ้สรุปเกมนี้นะทุกคนดีไซน์ได้ไป 200 น้ำเหนือได้ 100 น้ำมนต์พลาดไปนิดเดียวเนาะนี่ เมื่อกี้ได้ยินเขาซุบซิบซุบซิบกันละ เห็นเขาบอกว่าเขาจะแบบว่าเอามารวมกันแล้วเขาจะไปทำอะไรกันที่ห้างสักอย่างหนึ่งใช่ป่ะ รอดูคลิปต่อไปได้นะทุกคนว่าเขาจะไปทำอะไรกันนะสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะทุกคนอย่าลืม
กดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะคะบ๊ายบาย
บ๊ายบายค่ะ